น้องทุกคนนะครับผม กลับมาอีกแล้วนะครับ กับรายการภาษาใต้วันละคำกับซีเกมวันนี้นะครับผมวันนี้เราจะมาสอนภาษาใต้วันละคำกันนะครับ เป็น EP 3 แล้วที่ทุกคนร่วมออกรายการกับผมวันนี้นะครับผมนะฮะอ่ะพร้อมแล้วใครอยากให้ผมสอนภาษาใต้คำว่าอะไรพิมพ์ขึ้นมาหน้าแชทบัตรนาวครับผม เกลียดไม่มี คำว่าหล่อไม่มีครับ วันนี้ผมจะมาสอนคำว่า สับปะรดนะครับ สับปะรดเนี่ยถ้าเป็นภาษาภาคกลางเนี่ยมันจะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่สีเหลืองๆและเราก็จะสามารถกินได้โดยการเฉือนออกครับ แต่ภาษาใต้เนี่ย เขาเรียกว่า อย่านัด อย่านัด อย่านัดอ่ะพูดตามพร้อมกันครับ3 2 1อ่ะทุกคน อย่านัด อย่า โอเคอย่านัดก็ไม่ต้องนัดดิแล้วจะมานัดทำไมเนี่ยฮะไม่ว่างก็ไม่ต้องนัด เออ ไม่ใช่ คุยกับใคร อ่ะผมแถมให้เป็นผลไม้ในภาคใต้นะครับอ่ะยกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างว่าคำว่า สับปะรดนะครับ สมมุติว่า เราเนี่ยให้น้องไปซื้อสับปะรดที่ตลาด เอ้ยน้องเบ้าไปซื้อยานัดให้ผีสักลูกที่ เข้าใจนะ เข้าใจนะ อีกครั้งนะครับ ดูปากนชานะครับเฮ้ยน้องบ้าไปซื้อยานัดให้ผีสักหน่วยที่ยานัดหม้อมีโอ้ โอ้ พอ พอเหอะ